แสงแดดยามเช้าส่องผ่านม่านไม้เบื้องหน้า สร้างลำแสงสีทองที่กราดผ่านพื้นดินปนทราย แผ่วเสียงใบไม้ไหวอย่างแผ่วเบา เหมือนเสียงกระซิบจากธรรมชาติ ริ้วลมที่พัดผ่านพรมหญ้าสีเขียวอ่อนทำให้เกิดระลอกคลื่น เหมือนผืนน้ำที่ปราศจากคลื่นใหญ่ ธารน้ำเล็กๆ ที่ไหลรินอยู่ด้านข้าง ส่งเสียงร้องเจื้อยแจ้ว เหมือนบทเพลงแห่งชีวิต ชายชราคนหนึ่งนั่งอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ ร่องรอยบนใบหน้าของเขาเปรียบเหมือนแผนที่แห่งชีวิตที่ผ่านร้อนผ่านหนามามากมาย เขามองไปยังลูกหลานที่กำลังเล่นกันอยู่ไม่ไกล ด้วยแววตาที่อบอุ่น แต่อดกลั้นความเศร้าไหวไม่ไหว คุณปู่ครับ ทำไมคุณปู่ถึงดูเศร้าครับ เด็กน้อยคนหนึ่งวิ่งเข้ามาหา เปล่งเสียงใสซื่อ ไม่เป็นไรหรอกหนู ปู่แค่คิดถึงวันเก่าๆ ชายชราตอบเสียงแผ่ว รอยยิ้มของเขาเหมือนดวงจันทร์ที่พร่ามัวในวันหมอกลง พลางนั้นเอง ความทรงจำก็ถาโถมเข้ามา เหมือนคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งอย่างรุนแรง เขาจำได้ถึงวันหนึ่งในอดีตที่เขาเองก็เคยเป็นเด็กน้อยเช่นกัน วิ่งเล่นในทุ่งหญ้าเหมือนลูกหลานของเขาในวันนี้ แต่กลับถูกพรากจากครอบครัวด้วยสงครามที่โหดร้าย ปู่เคยสูญเสียมากมายในชีวิต เขาพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ แต่ปู่เรียนรู้ว่าชีวิตก็เหมือนนิทานที่เราไม่รู้ว่าจบอย่างไร บางทีความสุขก็มาพร้อมกับความเจ็บปวด เด็กน้อยมองคุณปู่ด้วยความสงสัย แต่ก็รู้สึกถึงความหนักใจที่ซ่อนอยู่ในน้ำเสียงนั้น เขาค่อยๆยื่นมือเล็กๆออกมา จับมือคุณปู่ที่เต็มไปด้วยรอยย่น แต่ปู่น่ะ โชคดีที่มีหนูอยู่ด้วยในตอนนี้ คุณปู่กล่าวพร้อมกอดหลานชายไว้อย่างอบอุ่น ความอบอุ่นจากอ้อมกอดนั้นเหมือนแสงอาทิตย์ที่สาดส่องในฤดูหนาว ทันใดนั้นเอง เสียงโทรศัพท์ของลูกสาวคุณปู่ก็ดังขึ้น เธอรับสายด้วยสีหน้าที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน อะไรนะ จริงหรือ เสียงเธอสั่น ตื่นเถิดพ่อ พวกเขาพบพี่ชายพ่อแล้ว คุณปู่ตัวสั่นเหมือนถูกสายฟ้าฟาด น้ำตาเริ่มไหลไม่หยุด หลังจาก สี่สิบ ปี เขากระซิบด้วยเสียงที่แทบไม่มีพลังชีวิต ในที่สุด นิทานชีวิตของคุณปู่ก็ถึงจุดหักมุมที่เขาไม่เคยคาดคิด เรื่องราวที่เขาเล่าให้ลูกหลานฟัง ไม่ใช่แค่นิทานสอนใจ แต่คือบทเรียนแห่งชีวิตที่กำลังจะเปิดบทใหม่ ที่พร้อมจะเติมเต็มความว่างเปล่าในใจของเขาที่มีมานานแสนนาน แสงแดดยามบ่ายส่องผ่านใบไม้ สร้างเงารูปวงกลมบนพื้นดินที่ดูเหมือนลานเต้นรำของแสงและความสุข ราวกับธรรมชาติเองก็กำลังเฉลิมฉลองการกลับมาของคนที่จากไป